ครับก็สวัสดีนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับโอ๊ตท่าอิฐนะครับและนี่คือรายการบันทึกแต้มเซียนนะครับ และวันนี้นะครับผมมีเกมการแข่งขันนะครับขุนทองคำครั้งที่สองนะครับผมจะเป็นเกมของใครนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้นะครับก็เราก็จะมีเกมของอ่าคุณสุรการนะครับวงนินนะครับผมพบกับ สุชาติชัยวิชิตนะครับหรือเซียนป่องนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ เซียนป่องนะครับผมเดินหมากดำครับ ส่วนคุณสุรการนะครับเดินหมากขาวนะครับผมไปชมเกมกันเลยนะฮะ หมากขาวนะครับเดินโคนนะครับคุณสุรการนะครับผม เซียนป่องก็เดินโคนเช่นกันนะครับ คุณสุรการเดินเม็ดนะครับผมมาที่ชอสองนะฮะ เซียนป่องก็เดินเม็ดเช่นกันครับ หลังจากนั้นนะครับเปิดเบี้ยแล้วนะครับผมสำหรับฝั่งคุณสุรการนะครับผมเป็นเบี้ย จอสามมาจอสี่นั่นเองนะฮะ เอาละครับไปดูกันนะครับว่าเซียนป่องจะเดินตัวไหนต่อนะฮะ เซียนป่องเลือกเปิดเบี้ยนะครับผมที่จะขึ้นเป็นไม้โยงขวานะฮะเป็นเบี้ยประจำนะครับผมที่เปิดกันบ่อยๆนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณสุรการนะครับปักเม็ดขึ้นมานะครับ เซียนป่องเลือกที่จะเดินนะครับม้านะครับ ขึ้นมาที่จอเจ็ดนะครับม้าจากชอช้างนะฮะ จากนั้นนะครับเอาละครับแต้มนี้นะครับจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ คุณสุรการนะครับจะเดินเบี้ยขอนะครับ เพื่อที่จะกันนะครับกันกันช่วงฝั่งนี้ไว้นะฮะ ตาต่อไปนะครับเซียนป่องนะฮะขึ้นม้าโยงขวามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะแต่ยัง ไม่ได้ขึ้นโคนนะครับผม และคุณสุรการนะครับก็เดินม้านะครับ มาที่งอสองนะฮะ เอาละครับตอนนี้เซียนป่องนะครับปูเบี้ยคู่กลางกระดานมาแล้วนะครับสำหรับม้าโยงขวานะฮะ คุณสุรการบอกไม่กลัวนะครับเบี้ยสูงอะไรนะฮะเดินโคนขึ้นมาผูกเม็ดเฉยๆครับ หลังจากนั้นเซียนป่องก็ยังเดินเม็ดต่อนะครับผม ยังไม่ผีผามในการแทงเบี้ยนะฮะ และตาแต้มนี้นะครับผมคุณสุรการนะตัดสินใจขึ้นเป็นม้าเทียมนะครับผมตอนนี้ เอาละครับตอนนี้น่าจะได้เห็นเกมม้าโยงขวานะฮะเจอกับม้าเทียมนะครับผม เซียนป่องค่อยๆเดินโคนขึ้นมานะครับ มาแล้วครับผมเบี้ยริมกระดานนะครับตอนนี้ ของคุณสุรการนะครับ เซียนป่องรีบขึ้นขุนนะครับแต้มนี้ เพื่อให้เรือผูกกันนะครับ น่าจะเริ่มจัดทัพนะครับตอนนี้ ฟัง คุณสุรการนะครับแตะเรือหนึ่งทีนะฮะ มาที่ขอไข่นะครับผม เราไปดูกันนะครับว่า เซียนป่องจะเปิดเกมยังไงนะฮะ อ่ามาแล้วครับแต้มนี้ เซียนป่องเล่นเป็นเบี้ยฉอชิงครับผมโอ้โหนะครับ ก็ เรียกได้ว่าน่าดูนะครับน่าดูพอสมควรนะครับเป็นเบี้ยฉอชิงนะครับสำหรับม้าโยงขวานะครับเปิดเบี้ยฉอชิงนะครับ ฝ่ายขาวขยับขุนครับ และมาแล้วครับ ปูมาอีกแล้วนะครับเป็นเบี้ยชอช้างนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าน่าจะเป็น เซียนป่องนะครับที่น่าจะเตรียมบุกนะครับตรงนี้ เก็บขุนก่อนนะครับสำหรับคุณสุรการ เอาละครับเรือเริ่มมาแล้วนะฮะ สำหรับเซียนป่องนะครับเรือมาที่ชอช้างแล้วนะครับเป็นเรือจากกอไก่เลยนะครับ คุณสุรการเห็นปุ๊บนะครับก็ทำการกินเบี้ยนะครับตัดเข้าไปข้างในนะครับ แน่นอนว่าอาจารย์ป่องนะครับก็กินเบี้ยตัดเข้ามาเหมือนกันนะครับแลกเรือกันไหมนะครับจังหวะนี้ แลกแน่นอนครับผมสำหรับคุณสุรการนะฮะตัดเรือก่อนนะครับหนึ่งลำนะครับ และคุณสุรการนะครับนำเรือนะฮะมาแตะนะครับผมที่ชอหนึ่งนะครับ น่าจะเตรียมดันเบี้ยหรือเปล่านะครับต้องดูกันเอาละครับเซียนป่องแปะโคนขึ้นมานะครับผม และจริงๆด้วยครับผมสำหรับคุณสุรการนะฮะแทงเบี้ยเลยครับโอ้โห รอให้ดำนะครับผมแทงนะฮะแทงลงมาตำแหน่งนี้นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าอาจารย์ป่องจะแทงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าแทงลงมาปุ๊บเนี่ย เม็ดขาวจะต้องกินนะครับดูจากทรงแล้วนะครับ และอาจารย์ป่องนะครับเลือกแทงลงมาครับผม แน่นอนครับว่าเม็ดนะครับฝ่ายขาวกินแน่นอนครับ และอาจารย์ป่องก็นำเบี้ยกลับมากินนะฮะ ตาต่อไปนะครับฝ่ายขาวเลือกจะกินตัดเบี้ยอีกตัวนะครับผม กินเบี้ยที่งอห้านะครับกินตัดเข้าในอีกทีนะครับก่อนที่จะกลับมากินเบี้ยนะฮะ อาจารย์ป่องก็ใช้เบี้ยกลับกินเข้าไปนะครับให้ยังเป็นทรงเบี้ยคู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วฝ่ายขาวนะครับถึงจะเลือกกินเบี้ยนะครับที่ฉอสี่ จากนั้นอาจารย์ป่องเนี่ยปักเม็ดนะครับเข้ากลางกระดานนะครับไล่ม้าด้วยนะครับตำแหน่งนี้นะครับ คุณสุรการจึงถอนม้านะครับกลับมาที่ชอสองเลยนะฮะไม่กลับไปเป็นทรงม้าเทียมแล้วนะครับ และอาจารย์ป่องนะครับได้จังหวะเดินปุ๊บปักโคนขึ้นมาอีกนะครับเสริมขึ้นมานะฮะกันนะครับกันช่องนี้เลยนะครับ นะฮะกันไม่ให้เบี้ยนะครับเบี้ยขาวแทงขึ้นไปนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย คุณสุรการนะครับเดินโคนขึ้นมารับก่อนนะครับ พยายามจะแทงให้ได้นะฮะ โอ้โหเซียนป่องแตะเรือมาเลยครับ โอ้โหลุมเลยฮะตอนนี้ เป็นตำแหน่ง ที่ไม่ให้เบี้ยนะครับแทงขึ้นมานะฮะ หลังจากนั้นคุณสุรการนะครับกินเบี้ยนะครับ อ่าครับ คุณสุรการกินเบี้ยที่คอห้านั่นเองนะฮะ อาจารย์ป่องกินเบี้ยเรียบๆครับ และคุณสุรการนะครับแทงนะฮะแทงที่คอสี่เลยนะครับผมแทงเบี้ยขึ้นไปนะครับ อาจารย์ป่องเลือกที่จะเสริมโคนนะครับขึ้นมารับไว้ก่อน เอาละครับตอนนี้คุณสุรการครับกินตัดเข้าไปอีกนะครับ เมื่อแทงเบี้ยขึ้นมาปุ๊บก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับ หวังว่าจะเอาโคนนะครับมายืนตำแหน่งนี้ได้นะฮะ อาจารย์ป่องใช้โคนกินขึ้นมา จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ฝ่ายสีดำนะครับฝ่ายสีดำนะครับมีพื้นที่นะฮะมีพื้นที่ สูงกว่านะครับสูงกว่าค่อนข้างสูงกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อ อ่าครับฝ่ายขาวนะครับคุณสุรการปักโคนขึ้นมาจริงๆนะครับตำแหน่งนี้ และแล้วนะครับเม็ดอาจารย์ป่องทำงานนะครับเข้ามาที่กลางกระดานเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นการไล่โคนด้วยนะครับ บังคับให้นะครับโคนของคุณสุรการครับต้องแทงขึ้นมานะฮะ แหมและคุณสุรการก็ต้องแทงโคนขึ้นไปจริงๆนะครับอาจารย์ป่องเห็นปุ๊บนะครับ กินตัดโคนเลยครับจังหวะนี้ และคุณสุรการครับใช้ม้านะครับกินเข้าไปนะครับไม่ใช้เป็นเบี้ยนะครับผม คิดว่ากลัวจะเป็น ช่องนะครับ ที่ว่าเบี้ยตายหมดนะฮะก็เลยอาจจะไม่ยอมใช้เบี้ยนะครับใช้เป็นม้านะครับผมใช้เป็นม้ากินเข้าไป หลังจากนั้นนะครับมาแล้วนะครับโพงกระลอกนะครับของทางเซียนป่องนะครับไหลโคนขึ้นมาเลยนะครับจังหวะนี้ และนะครับจับนะครับจะกินเบี้ยนะฮะทำให้ คุณสุรการนะครับต้องถอนม้านะครับกลับมาผูกก่อนนะฮะ และฝ่ายอาจารย์ป่องนะครับถอนโคนกลับไปไล่ม้าอีกนะครับโอ้โห กดดันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ แต่ว่านะครับคุณสุรการนะครับไม่สนใจแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดินตามเกมนะครับน่าจะแย่นะครับจึงปักโคนนะครับขึ้นไปเลยนะฮะเข้าแท่นไปเลยนะครับที่คอสี่นะฮะโอ้โห แน่นอนว่าอาจารย์ป่องน่าจะต้องกินครับนะฮะมาตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ก็กินเข้าไปและทางคุณสุรการนะครับใช้เบี้ยกินนะครับ เป็นเบี้ยชอนะครับกินจอสี่เข้าไปนะครับซึ่งทำให้เบี้ยตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะลอยนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดอ่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ป่องนะครับ เอาเรือมาตีเลยครับตีลุกนะครับ แหมเห็นช่องนะครับเป็นช่องโจมตีพอดีนะครับได้ตีลุกหนึ่งทีนะครับ ทำให้ คุณสุรการนะครับต้องใช้ม้านะฮะปิดขึ้นไปนะครับไม่งั้นตกนะครับตกตาแปดไม่ดีนะครับ ใช้ม้าปิดนะครับจังหวะนี้ หลังจากนั้นก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับม้าของเซียนป่องนะครับผมก็เข้าแท่นนะครับ คุณสุรการนะครับทิ้งเบี้ยแล้วฮะจังหวะนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนครับมันเป็นจุดอ่อนนะฮะเลยดึงเรือนะครับออกคลองมาเลยนะฮะ ยังไม่จบเท่านั้นนะครับเซียนป่องนะฮะเติมม้ามาอีกนะครับโอ้โหยกมาเลยนะฮะตอนนี้ ยกขบวนกันมาเลยนะครับ น่าจะเข้าทำนะครับตรงนี้น่าจะเตรียมเข้าทำเต็มที่เลยนะครับ เอาละครับได้โอกาสนิดนึงนะฮะคุณสุรการกระโดดเรือนะครับเข้าไปตีลุกนะครับ หนึ่งทีนะครับหนึ่งจังหวะนะครับทำให้ขุนนะครับ เลือกที่จะขึ้นมาเลยนะฮะไม่ยอมตกไปตาแปดนะครับโอ้โหบูน่าดูนะครับผมตอนนี้ จากนั้นนะฮะเห็นขุนขึ้นมาตานี้นะครับจึงต้องใช้เรือนะฮะกดดันต่อนะครับสำหรับคุณสุรการนะฮะกดม้าไว้นะครับผมแต้มนี้นะฮะทำให้เบี้ยยังไม่ขาดนะครับตอนนี้ อาจารย์ป่องนะครับเลือกที่จะขยับขุนหนึ่งทีนะครับผมแหมมีแต้มไหลนะฮะดูจากท่าทางแล้วนะครับอาจจะไหลลงมาแต้มนี้ได้นะครับต้องไปชมกันนะฮะ เอาละครับตอนนี้ คุณสุรการนะครับเลือกที่จะหลบขุนนะฮะแต่เราไม่หลบไปข้างล่างนะครับคุณสุรการเลือกที่จะขึ้นมานะครับโต้กับขุนเลยนะฮะ โอ้โหที่ขอสามนั่นเองนะครับ โอ้โหแล้วมาจริงครับเซียนป่องนะครับ โอ้โหหลบมาที่ริมกระดานแล้วตอนนี้โอ้โหเดินขุนมาแบบเทพเลยนะฮะ ตอนนี้ขุน อยู่ ที่ตำแหน่งนะครับกห้าแล้วนะครับผมโอ้โหสำหรับขุน ของเซียนป่องนะฮะ จากนั้นนะครับฝ่ายขาวเลือกที่จะหนีเบี้ยหนึ่งทีนะครับคุณสุรการ นะครับหนีเบี้ยมาผูกเรือไว้ด้วยนะครับ และฝ่ายเซียนป่องนะครับแตะเรือหนึ่งทีนะครับ กดดันนะครับเตรียมจะกินสองนะใช้ม้ากินสองนะครับตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเห็นว่าไม่ดีนะครับจึงคุณสุรการจึงต้องถอนม้านะฮะถอนม้าลงมาผูกนั่นเองนะครับและก็ไล่เรือไปในตัวด้วยนะครับ เซียนป่องนะครับจึงเดินเรือนะฮะแตะเรือมาไล่ม้าอีกทีครับผมเป็นการชิงเอาจังหวะกันนะครับช่วงนี้ ทำให้ม้านะครับต้องเด้งกลับไปนะครับที่เดิมนะฮะ และตำแหน่งนี้นะครับเซียนป่องนะฮะเลือกที่จะแตะเรือนะครับมากดเอาเบี้ยฟรีนะครับ ที่ชอหนึ่งนั่นเองนะฮะ และตอนนี้นะครับเรือขาวก็จำเป็นที่ต้องทิ้งนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าผูกลำบากเหลือเกินนะครับจึงเลือกแตะเรือนะครับที่ยอหญิงเจ็ด เซียนป่องบอกยังไม่ทานฮะตรงนี้นะครับเลือกที่จะเดินเรือนะฮะมาดัดหลังไว้ก่อนนะครับโอ้โหกดดันน่าดูเหมือนกันนะครับ และแน่นอนนะครับผมว่าหมากขาวนะครับไม่ชอบให้เรือมากวนใจนะครับจึงเดินม้านะครับลงไปไล่เรืออีกนะครับ อาจารย์ป่องบอกว่าโอเคทานก็ได้ครับจังหวะนี้นะครับอาจารย์ป่องเลือกที่จะกินนะครับเบี้ยที่ชอห้านะครับผม และเรือขาวนะครับลงมาช่วยกันนะฮะในคลองนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจุดนี้นะครับจุดเบี้ยจุดนี้นะครับเป็นจุดอ่อนนั่นเองนะครับ เอาละครับตอนนี้ม้านะครับของเซียนป่องเริ่มทำงานนะฮะม้าเริ่มทำงานแล้วนะครับ ลงมาที่ชอสี่แล้วนะครับจังหวะนี้นะฮะ อาจารย์ป่องจึงนะครับอขออภัยครับโคนสุรการนะครับจึงเลือกที่จะแตะเรือนะครับ ขึ้นมานะครับจับม้านะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับตำแหน่งนี้นะฮะเป็นจุดลุมกันอยู่นะครับจุดลุมกินกันอยู่นะครับ อาจารย์ป่องจึงถอนม้านะครับกลับไปไล่เรือนะครับคุณสุรการอีกนะครับ โอ้โห และคุณสุรการจำเป็นต้องถอยเรือนะฮะลงกลับมานะครับที่ยอหญิงสองนั่นเองนะฮะ เอาละครับตอนนี้อาจารย์ป่องเริ่มจะตีกลับบ้างนะครับโดยการนำเรือนะครับกลับมาจับม้าอีกนะครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้ต้องคิดแล้วนะฮะว่าจะเดินตำแหน่งไหนต่อนะครับ คุณสุรการนะฮะเลือกที่จะจับม้านะครับ ขึ้นนะฮะมาที่ฉอสามนะครับเป็นการขึ้นและไล่เรือไปในตัวด้วยนะครับ อาจารย์ป่องจึงแตะเรือนะครับแหมช่วงนี้เป็นช่วงการชิงเอาจังหวะกันนะครับผมและก็เป็นช่วงสลับเปลี่ยนตำแหน่งกันนะฮะ อาจารย์ป่องแตะเรือนะครับมาจับม้าอีกนะครับโอ้โห ฝ่ายสีขาวก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมที่จะเสียตำแหน่งนะครับผมคุณสุรการจึงใช้นะฮะเรือนะครับมาผูกม้าไว้นะครับจะได้ไม่เสียตำแหน่งเสียจังหวะนะครับ เอาอีกนะครับผมสำหรับเซียนป่องนะฮะมาแตะตรงนี้ใช่ไหมนะครับจับม้านะฮะมาไล่เรืออีกนะครับโอ้โหชิงจังหวะกันน่าดูพอสมควรนะครับตอนนี้นะฮะ ทำให้เรือของคุณสุรการนะครับต้องลงมาหนึ่งตานะฮะ และม้านะครับลงมาอีกตัวนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามาลงกันมาช่วยกดดันนะครับ และตอนนี้นะครับม้าฝ่ายขาวนะฮะต้องเปิดแล้วนะครับตอนนี้ม้าฝ่ายขาวก็เลือกที่จะเปิดลงมาตาล่างนะครับที่จอหนึ่งนั่นเองนะครับผม และเรือของเซียนป่องนะครับก็ทำงานดีนะครับผมเดินมานะฮะ ที่จอสามอีกนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเรือขาวหลุดฟอร์มไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ และแน่นอนครับว่าถ้าเป็นตำแหน่งนี้นะครับม้าขาวย่อมขยับนะฮะกลับไปไล่เรือนะครับโอ้โหนะครับตอนนี้ชิงจังหวะกันน่าดูนะครับก็มันใช้ได้เลย นะครับ เซียนป่องจึงแตะเรือนะครับมาอีกทีนะฮะ เป็นจอสองนั่นเองนะครับผมมาจับม้าไว้นะครับ และเรือฝ่ายขาวนะครับก็ไม่ยอมนะครับให้คลองนี้นะครับ จึงขึ้นไปที่ฉอสามนะฮะปิดคลองไว้อีกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เซียนป่องนะครับจะทำยังไงต่อนะครับเซียนป่องเลือกที่จะเดินเรือนะครับ มาที่ริมกระดานนะครับจอสองนั่นเองนะฮะหวังว่าน่าจะขยับม้าตัวนี้ได้นะครับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูกัน จากนั้นเนี่ยเรือฝ่ายขาวนะครับแตะมาหนึ่งทีนะฮะ น่าจะออกไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูกันนะครับ เอาละจึงได้เป็นจังหวะนะครับพอแตะเรือ มาขาวว่าแตะเรือมาที่ชอสามนะครับเป็นจังหวะที่ม้านะครับของอาจารย์ป่องนะครับสามารถลงมาไล่เรือได้หนึ่งจังหวะนะครับ เป็นม้าจอสองนั่นเองนะครับผมทำให้เรือสีขาวนะครับต้องขยับอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเรือสีขาวนะครับเลือกที่จะกลับไปดัดหลังนะฮะของเซียนป่องบ้างนะครับผมโอ้โหเอาแล้วนะฮะจะสู้นะครับตอนนี้ ทำให้เซียนป่องนะครับได้ขยับม้าตัวริมกระดานกลับมาใช้งานนะครับโดยการจับนะฮะ ที่ฉอสี่นะครับไล่เรือด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นการจับ เบี้ยตัวนี้นะครับที่ลุมกันมาหลายรอบแล้วนะครับ และเรือฝ่ายขาวนะครับตอนนี้นะฮะเลือกที่จะวิ่งมา จับที่คอหกนะครับเป็นเบี้ยนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งโคนก็จับอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีการกินเข้าไปด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูกัน และตอนนี้นะครับม้าของเซียนป่องนะครับก็ได้ตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่งนะครับที่ตีลุกด้านล่างนั่นเองนะครับ และก็เป็นตำแหน่งที่ ได้กินนะครับลุมกินเบี้ยตัวนี้พอดีนะครับโอ้โหเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับตอนนี้ ทำให้คุณสุรการนะครับต้องขยับขุนนะครับลงมาตากดนะครับ และแน่นอนนะครับว่า เซียนป่องนะครับเอาม้ากินเข้าไปเลยนะฮะโอ้โห ตอนนี้พอเสียเบี้ยนะครับเสียเบี้ยกับโคนตรงนี้เริ่มน่าหนักใจครับ และอาจารย์ป่องนะครับกินเข้ามานะครับติดลุกอีกหนึ่งทีเนาะ นะครับทำให้ขุนนะครับต้องยอมกระเด้งลงไปนะครับ ตาแปดแล้วนะฮะ เอาละครับจังหวะนี้นะครับ เซียนป่องเลือกที่จะขยับขุนนะครับติดเรือนะฮะเอาหนึ่งจังหวะไว้นะครับผม ทำให้เรือฝ่ายขาวนะครับต้องโยกนะครับ กลับมาตำแหน่งเดิมนะครับที่ชอหกนั่นเองนะฮะ และไหลขุนเลยครับโดยเซียนป่องครับผมไหลลงมาเลยนะฮะโอ้โหเพราะว่าตอนนี้นี่ตำแหน่งนี่กำลังโดนลุมอยู่นะครับซึ่งขุนนี่อันตรายสุดแล้วนะครับเพราะว่าเรือนี่ขึงไว้นะครับทั้งเม็ดทั้งม้านะครับตอนนี้อาวุธแรงมากนะครับ ทำให้เรือของคุณสุรการนะครับต้องลงมานะฮะช่วยกันนะครับที่ชอหนึ่งนั่นเองนะครับ และขุนนะครับแปะลงมาเลยนะครับโจมตีม้าอีกนะครับโอ้โหตำแหน่งนี้นะครับ กดดันขาวสุดๆเลยนะครับตอนนี้ ขาวจึงต้องเลื่อนม้านะครับลงมาต่อม้านะครับ หวังว่าจะหาช่องเสมอให้ได้นะครับ และเซียนป่องนะครับเดินเบี้ยเรียบๆนิ่งๆนะครับลงมาผูกม้าไว้นะครับโอ้โหตำแหน่งนี้นะครับเลือดเย็นมากนะครับผมทำให้ฝ่ายขาวนะครับติดมุมแล้วนะครับตอนนี้ และเซียนป่องเลือกที่จะนำเรือนะครับมาแตะม้าเบาๆครับจังหวะนี้นะครับซึ่งจับเบี้ยอีกต่างหากนะครับแล้วก็ม้านี่เป็นการบังคับนะฮะ ยังไม่ยอมครับสำหรับคุณสุรการนะฮะโยกม้าหนีขึ้นมานะครับผม ที่ฉอสามนะฮะ เซียนป่องจึงแตะเรือกลับมาจับอีกหนึ่งทีนะครับ และแน่นอนครับว่าต้องกระโดดกลับมาต่อม้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และเซียนป่องรอบนี้เดินสวยเลยนะครับผมโดยการแตะนะครับ แตะขุนหนึ่งทีนะครับผมโอ้โหแต้มนี้ ทำให้ฝ่ายขาวนะไม่รู้จะเดินอะไรครับต้องเดินเข็นเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้ และกินเรียบๆครับโดยอาจารย์ป่องนะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะเสร็จนะครับทรงนี้นะฮะโดนโจมตีแน่นอนนะครับ ฝ่ายขาวบอกยังไหวอยู่นะครับเลือกที่จะหงายนะฮะ และมาแล้วครับเรือนะครับอาจารย์ป่องทำงานนะครับ กระโดดตีลุกนะครับทรงนี้นะฮะที่กอสองนั่นเองนะครับ มีช่องเดียวนะครับที่จะขยับนะครับมาขาวนะฮะ และตีลุกอีกทีนะครับ ซึ่งตีลุกตำแหน่งนี้ ขุนของฝ่ายขาวนะครับเดินได้ตาเดียวอีกแล้วนะครับเป็นบังคับนะฮะ และ ปรับม้าครับโดยอาจารย์ป่องนะครับซึ่ง น่าจะเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าแก้ไม่ได้แล้วนะครับปรับม้ามาที่คอห้าครับโอ้โหแต้มนี้นะฮะ ห้าดาวไปเลยนะครับผมซึ่งลุกจนตรงนี้แน่นอนนะครับ ทำให้คุณสุรการนะครับแก้ไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับไม่มีทางแก้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าคุณสุรการยอมแพ้ไปนะครับผมเซียนป่องได้รับชัยชนะไปนะครับเกมนี้นะครับโอ้โหเป็นไงครับสนุกไหมฮะ โอ้โหเป็นเกมที่ค่อนข้างมันเลยนะครับ เป็นแต้มเบียดนะครับของอาจารย์เซียนป่องนั่นเองนะครับ ครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับผม CAFFE INE อาหารเครื่องดื่มและกาแฟพรีเมียมนะครับผมบริษัท สาม เอ อินสทรูเม้นท์ จำกัดนะครับ ซึ่งจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือครบวงจรนะครับด้านวิทยาศาสตร์นะครับผม และชมรมคนรักหมากรุกท่าอิฐ โอเคนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ